สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลายรายการเลยครับ วันนี้ผมมาสายเลยพี่ ไปทั่วเลยพี่ ไปยันชัยนาทเลยนะครับพี่ เลยแวะเที่ยวงานกาชาดมาแป๊บนึงนะครับพี่ วันนี้ไม่ได้เรียงพระเลยพี่ มีเยอะอยู่สมพอสมควรนะพี่ดูนะครับ มีเยอะพอสมควรนะพี่ มีเลี่ยมเงินอยู่สามองค์นะครับ เรามาชมองค์แรกเลยนะพี่ดูนะครับ เป็นสมเด็จนะพี่ดูนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับ พิมพ์เส้นด้ายสวยเดิม แบบนี้เลยพี่เลี่ยมเงินเลยพี่เลี่ยมเงินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ดูครับเลี่ยมเงินนั้นหนาเลยพี่ดูครับ เลี่ยมเงินนั้นหนาเลยนะครับ ตีกล้องให้ดูนะครับ ดูครับเนื้อหา มันมากเก่ามากเลยพี่ดูครับ ดูครับ คราบแป้งคราบเต้าหู้เต็มองค์เลยนะพี่ เดี๋ยวพี่อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เห็นไหมครับพี่ สวยเดิมแบบนี้เลยครับพี่ดูนะครับ ก้อนมวลสารเต็มทั่วองค์เลยนะครับ ใส่กรอบเงินแล้วขึ้นมากเลยพี่ดูนะครับ เอาไปหนึ่งพันสามร้อยบาทนะพี่พร้อมเลี่ยมเงินเลี่ยมเงินก็หลักพันแล้วนะพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า หลวงพ่อเงินนะพี่เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี อ่าปีหนึ่งห้านะพี่พิมพ์คอแอลนะพี่นิยมสุดของปีหนึ่งห้าเลยนะครับ ฟังนะพี่ฟังนะครับ กิ่งดังฟังชัดเลยพี่ดูนะครับต่อโค้ดหนึ่งสี่หนึ่งห้าพี่ดูนะครับ อุดกิ่งท้องเหลืองพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่ดูหน้าตานะครับ คมชัดแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ ดูครับพี่ตาเป็นสองชั้นนะพี่ตาเป็นสองชั้น เห็นไหมครับ แล้วก็มีหัวตาพี่ดูครับ คอแอลพี่คมชัดเลยพี่ดูครับ จะมีรอยเหมือนครีมจับนะพี่เห็นไหมครับที่จีวรหลวงพ่อนะครับ เป็นบล็อกประกบนะพี่บล็อกหน้าจะใหญ่กว่าบล็อกหลังนะพี่ดูนะครับ สระอิพี่เหมือนลูกศรเลยเห็นไหมครับ ลูกศรธนูนะพี่ ดูพี่เป็นบล็อกประกบเห็นไหมหูจะปิ้นมาด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่เอาไป หนึ่งพันสองร้อยบาทนะพี่หนึ่งพันสองร้อยบาทเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์คอแอลปีหนึ่งห้านะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่ปีหนึ่งเจ็ดนะพี่เป็นรุ่นสองของพ่อคูณเลยนะครับ ดูพี่เป็นเนื้อนวะโลหะนะพี่ดูนะครับ มีจานด้วยพี่ดูครับมีเส้นขีดที่หูด้วยนะครับ แล้วขีดที่บ่าเห็นไหมครับ สวยเดิมพี่ออ่างก็จะมีขีดคมชัดเลยพี่เห็นไหมครับ เป็นเนื้อนวะนะพี่เนื้อนวะโลหะนะพี่ ดูครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ดูพี่จะมีเส้นตรงนี้พี่เห็นไหมครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ เอาไป หนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาทเนื้อนวะนะครับพี่เนื้อนวะ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่ดูนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันพศสองสี่ หกเก้าพี่ดูนะครับสวยเดิมคมชัดเลยนะครับ ดูครับเป็นเนื้อ ทองแดงกระไหลทองโอ้โหพี่ดูเนื้อทองแดงพี่เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนอะไรนะมะขามเปียกป่ะพี่ ดูนะครับพิมพ์ขอเบ็ดนะพี่ดูเนื้อออกจนย่นๆเลยนะครับ ดูครับเส้นคมชัดแบบนี้เลยนะครับ เอาไป หนึ่งพันบาทนะพี่หนึ่งพันบาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่เนื้อทองฝาบาทนะพี่เนื้อทองฝาบาท ได้มาหลายเหรียญอยู่นะพี่หลวงพ่อกวยนะครับ โอ้ไป ไกลมากพี่นครสวรรค์อุทัยชัยนาทพี่ไปเรื่อยเลยนะครับ วอแหวนมีเนื้อเกินพี่กงห่วงเหมือนมีปิงเกาะสโลโอปิ้นนะพี่ดูนะครับ ดูครับตาพี่ดูตาคมชัดเลยนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่มีทั้งแบบจานและไม่จานนะพี่ดูนะครับ ดูครับเส้นคมชัดแบบนี้เลยนะพี่เอาไปหนึ่งพันนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็นพระขุนแผนกุบ้านกลางนะพี่เป็นพระขุนแผนกุบ้านกลางนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เนื้อจะหยาบไม่ขุนแผนบ้านกลางเนื้อจะหยาบนะพี่ถ้าเนื้อละเอียดเนี่ยอาจจะเป็นของใหม่นะพี่ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่ครับเป็นพระขุนแผนกุบ้านกลางนะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่ดูนะครับ เขาบอกสมัยก่อนพี่เขาเอาลวดนี่ดูพี่รอยลวดนะพี่ รอยลวดพี่เขาเอาลวดมัดแล้วก็คล้องนะพี่ เป็นอ่าหลวงพ่อปานนะพี่ไก่ห่างห้าเส้นนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูครับสวยเดิมแบบนี้เลยครับ ดูครับ สมัยก่อนก็ชอบอย่างเงี้ยพี่ดูนะรอยลวดนะพี่รอยลวดนะพี่ เห็นไหมครับรอยลวดนะครับ เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่แปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาดนะพี่ดูนะครับ ดูพี่ ตอกเอ่อคำว่าหลวงพ่อจาดแล้วก็ผู้สร้างนะพี่นี่นะผู้ทำ สวัสดีผ่องสกุลผู้ทำนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่ด้านหลังเจาะรูนะพี่เขาเจาะรูนะพี่ ดูนะครับเจาะรูนะพี่แล้วก็อุด อุดไว้ยังเก่านะพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่ดูนะครับ เก่าแน่นอนพี่เก่าแน่นอนนะครับดูนะครับ สวยๆเดิมๆประมาณนี้เลยพี่ดูนะครับ เป็นอ่ารูปหล่อหลวงพ่อจาดนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมมากเลยนะพี่ดูนะครับ เอาไป แปดร้อยบาทนะพี่แปดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นอ่า อันนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อคงนะพี่เหรียญหลวงพ่อคงนะพี่วัดบางกระพร้อมนะพี่ ดูครับทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพศสองสี่ แปดหกนะพี่ดูครับ สวยเดิมแบบนี้พี่โหเก่ามากนะพี่เนื้อเหมือน มะขามเปียกอะไรแบบนั้นนะพี่ดูนะครับ ตาคมชัดนะพี่ดูเส้นคมชัดเลยนะครับ ดูนะครับ เอาไปแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะพี่ รายการต่อมานะพี่รายการนี้จะเป็นเอ่อ เหรียญหลวงปู่รอดนะพี่โอ้โหดูสภาพนะพี่ เก่ากึกนะพี่สภาพเก่ากึกเลยนะพี่ดูนะครับ หลวงปู่รอดนะพี่ ดูนะครับเก่าๆแบบนี้เลยพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานปีสองหนึ่งนะพี่ ดูมีของใหม่ทั้งนั้นพี่ไม่มีของเก่าเลยนะครับพี่ดูพี่ตัวตัดนะครับ ดูเม็ดผดนะพี่แล้วก็ขีดคมๆเลยครับ ดูนะครับ เส้นขนแมวที่บ่านะพี่ดูนะครับขีดนะครับ สภาพผ่านการใช้งานมาบ้างพี่ดูนะครับ สอเสือคมๆเลยพี่เห็นไหมครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เอาไป หนึ่งพัน บาทนะพี่เหรียญหลวงพ่อกวยปีสองหนึ่งนะพี่รายการต่อมาเป็นหลวงพ่อกวยอีกหนึ่งรายการนะพี่อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วพี่เขาเรียกว่าเนื้อรองพิมพ์นะพี่ดูนะครับ ดูนะครับพี่สวยเดิมคมชัดเลยพี่ดูนะครับ เดี๋ยวพี่พิมพ์ลองพิมพ์นะพี่ดูนะครับ เรียกว่าลองพิมพ์นะพี่เนื้อลองพิมพ์ สวยเดิมแบบนี้พี่เส้นคมชัดหน้าตาคมชัดเลยนะครับ ดูพี่วอลแหวนมีเนื้อเกินพี่กงห่วงเหมือนมีปิงเกาะ สโลโอปินนะพี่ดูครับมีจานด้วยนะครับ มีจานด้วยนะครับเอาไป หนึ่งพัน บาทนะพี่เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะพี่หลวงพ่อทวดอันนี้จะเป็นตัวทอพี่โอ้โหสวยแชมป์เลยนะครับ เลี่ยมเก็บเนื้ออย่างดีเลยพี่ดูครับหลังเสาอากาศนะพี่ดูครับ หลังเสาอากาศเป็นปีศูนย์ห้าพี่ปีศูนย์ห้าตัวทอนะครับ ดูครับ พี่สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูครับหน้าตาคมชัดแบบนี้เลยครับ เลี่ยมเงินนะพี่เลี่ยมเงินพร้อมใช้นะพี่เลี่ยมเงิน หลักพันอยู่แล้วพี่เลี่ยมมาอย่างนี้นะพี่ หนาปึกนะพี่ดูนะครับเอาไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะพี่เป็น หลวงพ่อทวดตัวทอปีศูนย์ห้านะพี่หลังหนังสือนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้เป็นเหรียญอ่า อะไรนะ หลวง หลวงปู่แหวนนะพี่เหรียญหลวงปู่แหวนนะครับดูครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูครับ ดูครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะพี่ดู สวยเดิมแบบนี้พี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาเป็นอ่าพระหูยานนะพี่เป็นพระหูยานกุลบบุรีนะครับดูนะครับเป็นเนื้อชินนะพี่ดูนะครับ ไม่รู้ว่าพินชินเงินหรือเปล่านะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยพี่ดูครับเป็นหูยานกุลบบุรีนะพี่เอาไป อ่าแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาเป็นศิวลีนะพี่เป็นศิวลีพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูนะครับเป็นของหลวงพ่อกวยนะพี่ดูนะครับสวยเดิมประมาณนี้นะพี่หากไวไปยังไงต้องขออภัยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมนะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับดูนะครับ สวยเดิมเก่ากึกนะพี่กดดูนะครับ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะพี่ดูนะครับทองแดง กระไหล่ทองนะพี่ดูนะครับ ห่วงเดิมๆเลยพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้นะครับเป็นยันสี่นะครับพศสองสี่หกเจ็ดนะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับเอาไป อ่า แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นพระปิดตานะครับเป็นพระปิดตานะพี่ดูนะครับเป็นอ่าหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ดูนะครับเป็นปิดตายันยุ่งนะพี่ เนื้อน่าจะเป็นทางเมฆพัดเอ้ยไม่ใช่เมฆพัดสำริดนะพี่เนื้อออกไปทางสำริดนะพี่ดูนะครับ เนื้อมันออกไปทางสำริดเก่าๆแบบนี้พี่เป็นปิดตา อ่าหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่นี่พี่นะ นี่พี่เป็นหลวงพ่อรวยนะพี่ นี่พี่เขาเลี่ยมไว้อย่างนี้เลยพี่ พวกเขากะจะเอาไว้ใช้เองนะพี่เลยขอแบ่งเข้ามาเขามีหลายองค์นะพี่ ดูครับเขาซื้อมาหลายองค์พี่มีเลขโค้ดด้วยนะพี่ ดูทีละองค์แล้วกันพี่ดูครับต่อโค้ดนะพี่ดูครับชัดเจนนะพี่ เลขสามสองหกนะพี่เป็น หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะพี่ปีอะไร ห้าเก้านะพี่ปีห้าเก้านะพี่ดูครับ สวยเดิมแบบนี้พี่เลี่ยมพร้อมใช้นะพี่ เป็นน่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะพี่อัปปาก้าหรือเงินไม่รู้พี่น่าจะเป็นอัปปาก้าพี่ ไม่รู้ว่าอัปปาก้าหรือเงินนะพี่ลงยาสวยมากเลยนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยนะพี่ อันนี้ก็เอาไปเท่ากันพี่เจ็ดร้อยนะพี่ คนละรุ่นกันนะพี่คนละรุ่นกันนะพี่ อันนี้นะพี่ไตรมาสพี่ห้าเก้าเลยเลยเลยนะพี่ อันนี้เลข มีเจ็ดห้าพี่ ดูครับเลขโค้ดสองสามสี่นะพี่โห สุดจัดนะพี่เลขเรียงด้วยนะพี่สองสามสี่นะพี่เอาผมบอกไปแล้วเจ็ดร้อยก็เจ็ดร้อยนะครับพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับดูครับ สวยเดิมแบบนี้นะพี่ดูครับ ดูครับ เก่าๆเลยพี่สภาพใช้บล็อกดอกจันแตกเลยนะครับ โหเนื้อออกจะเหมือนย่นๆเลยนะพี่ เป็นขอบกระบอกหูเชื่อมนะพี่ดูนะครับ เป็นขอบกระบอกหูเชื่อมนะพี่ไปแปดร้อยนะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญนั่งพานนะครับเป็นเหรียญนั่งพานเนื้อนวะโลหะนะพี่ดูนะครับ เป็นเหรียญนั่งพานเนื้อนวะโลหะนะครับ นะครับหลวงปู่ทิมนะพี่ดูครับ สร้างน่าจะหลักพันนะพี่ดูครับ ฉลองครบแปดรอบปีหนึ่งแปดนะพี่ตอกตัวทองอย่างนี้ด้วยนะพี่เห็นไหมครับ สวยเดิมพี่หน้าตาคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูครับสวยๆแบบนี้พี่เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับเนื้อนวะโลหะนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อทองสุขนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขโอ้โห ยังเก่านะพี่ผมดูเป็นเหมือนเนื้อเงินนะพี่ผิดถูกอย่าว่ากันนะครับพศสองสี่ เก้าแปดนะพี่หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะพี่ดูนะครับ ผมดูเหมือนเนื้อเงินนะพี่ผิดถูกอย่าว่ากันนะครับ ดูนะครับเอาไป แปดร้อยพอนะพี่แปดร้อยนะพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับรุ่นอ่ามหาลาภพี่เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับปีหนึ่งหกนะพี่ดูครับสวยเดิมสวยแชมป์เลยนะครับ ดูครับตัวหนังสือคมชัดดูเส้นนะพี่เส้นเหมือนเส้นวงเดือนเลยพี่คมชัดมากเลยครับเดี๋ยวพี่ดูรอเรือขีด หอหีบรอเรือขีดติดกันเลยนะพี่ดูครับ สวยมากเลยพี่เส้นขนแมวดูพี่เห็นไหมครับหน้าตาคมชัด เลยนะครับดูนะครับ เส้นขนแมวแบบตาเปล่าเห็นเลยนะพี่เอาไป แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับรายการต่อมานะพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นพระสมเด็จนะพี่พิมพ์อ่าเกศชโยหกชั้นนะครับดูนะครับ เป็นพิมพ์หกชั้นนะพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่เลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยพี่ดูครับเลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะครับ เป็นสมเด็จวัดเกศชโยนะพี่ พิมพ์หกชั้นนะพี่เอาไป แปดร้อยบาทนะพี่แปดร้อยบาทสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดนะครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ ดูนะพี่ สวยเดิมแบบนี้พี่เก่าแบบนี้เลยนะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับเป็นเนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ รายการต่อมามีรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะพี่ เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะพี่เนี่ยครับเนื้อทองแดงเก่าๆสวยๆเลยนะพี่ดูครับ บาขีดหูขีดนะพี่ที่ศีรษะท่านมีขีดขีดคมๆตาเปล่าเห็นเลยนะพี่ ดูครับตาเปล่าเห็นเลยครับเห็นไหมครับขีดคมๆเลยครับ ดูครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูครับ เอาไป เก้าร้อยบาทนะพี่เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมานะครับพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคหนึ่งองค์นะพี่อันนี้เป็นรุ่นอ่าส่งน้ำนะพี่เป็นรุ่นส่งน้ำนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่สภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ พี่ดูตัวหนังสืออักขระนะพี่ดูนะครับ คมชัดแล้วก็เส้นเนื้อเกินนะพี่ดูนะครับ ดูครับยอหญิงมีขีดดูขีด งองูขีดสองขีดเห็นไหมพี่เห็นไหมครับมีขีด สอเสือขีดยาวออกมาเลยพี่เห็นไหมครับ พี่เลขห้าซ้อนนะครับ ดูครับตัวหนังสือนูนคมชัดนะพี่ดูเห็นไหมครับ เป็นแท่งๆเลยนะพี่ ด้านหลังที่เขียนว่าวัดช่องแคนะพี่ดูครับขีดคมๆเลยนะครับ ดูครับ น่าจะเป็นยันเสาห้าเป็นยังไงพี่ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับ เอาไป แปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับ นี่พี่เป็นหลวงพ่อคล้ายนะพี่วัดสวนขันนะพี่นะครับรุ่นหนึ่งนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมแบบนี้คอควายจะมีขีดเห็นไหมครับ แล้วไม้เอกนะพี่จะเป็นจุดสองจุดเห็นไหมพี่ดูครับ หอหีบเนื้อเกินลงมาพี่ดูครับหน้าตาคมชัดสวยเดิมนะพี่สวยเดิมเลยครับเอาไป แปดร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่ผมนี่พี่หลวงพ่อกวยหนึ่งเหรียญนะพี่อันนี้มีจานนะครับปีศูนย์สี่นะพี่ดูครับ ดูครับวอแหวนมีเนื้อเกินนะพี่กงห่วงเหมือนมีปิงเกาะ สระโอปิ้นนะพี่ดูครับ สวยเดิมแบบนี้นะพี่ดูครับสวยเดิมแบบนี้เลยครับ อักขระลายยันแบบนี้เลยพี่ดูครับดูเส้นนะพี่คมชัดเลยพี่เส้นด้านหลังนะครับ ดูครับ ดูตัวตัดนะพี่ดูครับ ดูครับเหรียญนั้นหนาเลยพี่เอาไปหนึ่งพันบาทนะครับ รายการต่อมาถ้าเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อพวงนะพี่เป็นเหรียญหลวงหลวงพ่อพวงนะพี่ดูครับ สภาพผ่านการใช้งานมาบ้างพี่ดูครับ สวยเดิมแบบนี้พี่ด้านหลังเป็นยันสามหรือว่ายันใบพัดนะครับพศสองสี่เจ็ดศูนย์นะพี่สองสี่เจ็ดศูนย์นะพี่เป็นข้างเลื่อยนะพี่ดูครับ เป็นข้างเลื่อยนะพี่มอง มองยากเลยพี่ ดูครับเป็นข้างเลื่อยนะครับ เอาไป แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะพี่เนื้อ น่าจะเป็นกระไหลทองหรือทองแดงล้วนกระไหลทองมั้งพี่ ดูนะครับจะมีกระไหลตามซอกตามอะไรอยู่เลยนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะพี่ดูเนื้อนะพี่ดูเนื้อนะพี่ เป็นขอบกระบอกนั้นหนาเลยนะครับหูเชื่อมนะครับ ดูครับโอ้โห เนื้อหามันมากเลยพี่เนื้อหามันมากเลยพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสดนะพี่เหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะพี่รุ่น ถวายภัตตาหารพี่อันนี้เป็นเนื้อกระไหลนะพี่กระไหลเงินนะครับโอ้ดูดิ ตามีนะพี่แต่ขี้ผงอะไรไม่รู้เต็มหมดนะพี่ ผมไม่ได้เช็ดไม่ได้ทำอะไรนะพี่ผมมาถึงก็วางขายเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้นะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับปีสองพันห้าร้อยหนึ่งนะครับเอาไป เจ็ดร้อยพี่เอาไปเจ็ดร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นอ่า หลวงพ่อเงินนะพี่เป็นหลวงพ่อเงินอันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตาพี่สร้อยสังวาลนะพี่มีสร้อยสังวาลนะพี่ดูครับ ดูนะพี่ น่าจะเป็นสามชายนะพี่ดูครับ หน้าตาคมชัดนะพี่เป็นก้นหยอดนะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่พี่เป็นก้นหยอดนะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยพี่ดูนะครับแสงมันสะท้อนหน่อยนะครับ เอาไป เก้าร้อยบาทนะครับนะพี่แล้วก็มีพิมพ์นิยมเลี่ยมเงินนะพี่ดูนะครับเลี่ยมเงินแท้แน่นอนนะพี่เลี่ยมเงินก็หลักพันแล้วพี่ดูนะครับ ดูนะพี่ เลี่ยมเงินสวยๆแกะงานมือด้วยนะพี่ ดูครับพิมพ์นิยมนะพี่ดูนะอันนี้มีตาพระอินทร์ด้วยพี่แต่อันเล็กมากพี่ดูนะครับ พี่เห็นไหมครับ มีตาพระอินทร์ด้วยครับแต่ไม่ใหญ่มากนะพี่ดูนะครับ นิ้วจะไม่ชนกันนะพี่เห็นไหมครับหน้าตาคมชัดแบบนี้เลยครับ ดูครับ เขาจะเอาพิมพ์นี้พี่ไปแกะเป็นรุ่นช้างคู่นะพี่ <coughs> จะมีรอยตัดช่อนะครับเอาไป หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะพี่เป็นพิมพ์นิยมนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้ โอ้ยอะไรเนี่ยผม ไม่รู้ที่นะพี่แต่เก่านะพี่เป็นพระหล่อโบราณ ยังไม่ได้หาที่นะพี่ แบบมาถึงก็ลงเลยนะพี่ดูครับ ผมไม่ทราบที่เหมือนกันนะพี่ดูครับเก่าแน่นอนเป็นพระหล่อโบราณครับ เดี๋ยวต้องหาที่ก่อนนะพี่ดูนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยพอนะพี่เจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อปานนะพี่อันนี้เป็นพิมพ์ไก่หางพวงนะพี่ดูนะครับ โอ้โหเนื้อหาพี่ มันจัดอะพี่ เนื้อหามันจัดเลยนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับอดผงเต็มๆเลยนะพี่ เอาไปแปดร้อยนะพี่เป็นพิมพ์ไก่หางพวงนะครับรายการต่อมาพี่เป็นอ่า อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะพี่ดูนะครับสวยเดิมคมชัดเลยนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมคมชัดเลยนะพี่เอาไป หกร้อยบาทพอนะพี่เป็น หลวงพ่อฤาษีลิงดำปีสองหนึ่งนะพี่สวยเดิมหน้าตาคมชัดเลยนะครับหน้าตาคมชัดเลยนะครับ เอาไปหกร้อยไม่เลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะครับรายการต่อมาเป็นศิวลีนะครับเป็นศิวลี หลวงพ่อกวยนะพี่องค์เล็กนะพี่ดูนะครับเป็นศิวลีองค์เล็กนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้นะครับ เอาไปแปดร้อยนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญอ่า หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับพี่ดูนะครับ สวยเดิมประมาณนี้เลยพี่ดูนะครับสวยเดิมประมาณนี้เลยนะครับ ดูนะครับ น่าจะเป็นขอบกระบอกไหมพี่ ขอบมันเรียบๆแล้วมีรอยแต่งตะไบนะครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่ดูนะครับ เอาไปแปดร้อยนะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะพี่รายการนี้จะเป็น อ่าหลวงพ่อทวดเขาเรียกว่าพิมพ์พระรอดนะพี่ ดูครับเลี่ยมสามห่วงพี่เลี่ยมอย่างเงี้ยดีนะพี่ผมชอบของพระได้เยอะนะครับ ดูครับเป็น หลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอดนะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะครับปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยโอ้โหเนื้อหานะครับ สุดยอดความเก่าเลยพี่ดูครับ ดูครับพศสองสี่หกห้าพี่โอ้โหเนื้อ ออกจนย่นเลยนะพี่เป็นเนื้อกระไหล่ทองทองแดงอย่างงี้เขาเรียกว่าทองเขาเรียกว่าทองแดงไงนะ เหมือนทองแดงมะขามเปียกทองแดงเถื่อนอะไรประมาณนั้นนะพี่ นะครับความเก่าของเนื้อนะพี่ความเก่าของเนื้อนะครับเป็นเหรียญขอบกระบอกนั้นหนาเลยนะพี่หูเชื่อมนะครับเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะพี่เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น แหวกม่านนะพี่เป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยปีหนึ่งห้านะพี่ดูนะครับพิมพ์ประมาณวิชัยสร้างสมาธินะครับ เอาไปแปดร้อยนะพี่ปีหนึ่งห้าพี่เลี่ยมพร้อมใช้เลยนะพี่อย่างนี้น่าจะเลี่ยมจากวัดหรือเปล่าไม่รู้นะพี่ หรือเจ้าของไปเลี่ยมเองไม่รู้นะพี่ แปดร้อยนะพี่ต่อมารายการสุดท้ายนะพี่รายการสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อลานะพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อลาพศสองสี่ หกแปดนะพี่ เหรียญสภาพดีนะพี่แต่ เหมือนมีกระไหลนะพี่กระไหลหลุดเฉยๆนะพี่ เหรียญไม่สึกเลยนะพี่ เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะพี่โอ้ยทันโดดเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ อ่าวันนี้ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะพี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสนใจโทรมาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับหรือทัก ไอ ดี line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ